ครับผมทุกท่านครับเข้ามาแล้วก็รบกวนกดไลค์กดแชร์แล้วกันนะครับสำหรับสมาชิกที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับทางเพจอาจารย์ขุนกวีศรีสยามนะครับแต่วันนี้ก็มาไลฟ์ผ่าน Facebook และผ่านช่อง TikTok ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาไลฟ์2ช่องไปด้วยกันนะครับผมนะ รูปภาพโอเคภาพน่าจะโอเคนะครับภาพน่าจะใช้ได้น่าจะโอเคอยู่นะครับเพราะว่าไลฟ์2ช่องแล้วนะครับเดี๋ยวขอไลฟ์ TikTok ไปด้วยนะครับสักครู่นะครับเดี๋ยวผมอาจจะอ่านคอมเมนต์ในบ้าน TikTok นะครับมากกว่าที่บ้าน Facebook แล้วกันนะครับเดี๋ยวใครที่เข้ามาก็กดแชร์แล้วกันนะครับผมเป็นไงหน้าได้ไหมป่าดูดิ ได้องศาได้ไหมช่องเฟซอะ ดูนี่ได้มันเปิดโทรศัพท์ดูก็ดังหมดได้ไหมได้แล้วแหละถ้าได้กูไม่ขาดพอแล้ว โอเคป่ะ โอเคจบนะครับผมนะเสียงดูนี่ดังหรือเปล่านะเพราะมีเวลาอยู่ครับเดี๋ยวไลฟ์บ้าน TikTok ด้วยนะครับตอนนี้ยังไม่ได้เข้า TikTok นะลองดูฟันบ้านเฟซก่อนว่าเสียงดังหรือเปล่านะครับเดี๋ยวบ้าน Facebook จะน้อยใจนะครับว่าอาจารย์ไลฟ์แต่ TikTok ครับแต่ว่าตอนนี้ทาง Facebook มันปิดกั้นนะครับพวกเราไม่ค่อยแชร์กันนะครับถ้าแชร์กันผมจะมาทางบ้าน Facebook อะนะ Facebook นี่จะไลฟ์ตอน เกี่ยวกับไล่คุณไสยแล้วกันนะครับผมแต่ถ้าเกิดไลฟ์สดแบบพูดคุยนะครับอะไรต่างๆก็ลองพิมพ์ใน TikTok ว่าขุนกวีศรีสยามนะครับเดี๋ยวก็ขึ้นนะครับผมนะ พิมพ์คำว่าขุนกวีศรีสยามขึ้นแน่นอนแหละนะครับก็ลอง TikTok ดูนะครับเสียงโอเคไหมปรับเอ๊ะ เดี๋ยวค่อยไปพาไปดูบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับในวันนี้นะครับวันนี้ยามค่ำคืนว่าเป็นอย่างไรนะครับว่าเป็นอย่างไรนะเดี๋ยวรอชมกันนะครับรอชมกันนะครับที่ทางบ้าน Facebook และบ้าน TikTok แล้วกันนะครับตอนนี้ตะจรก็ติดไฟใหม่แล้วนะครับผมนะโอเคชัดไหม เสียงดังไอ้ปราบโอ้โหมึงจะเข้าของกูไม่ได้เลยนะอีกเหรอ ดังเหรอ ดังนะครับผมนะโอเค นะครับก็ ดังอยู่นะครับคนดูกี่คนวะเนี่ยไอ้เหี้ยมองไม่เห็นเลยนะ
36
อ๋อ36คนนะครับเดี๋ยวผมไปบ้าน TikTok ดีกว่านะครับโอเคเริ่มแล้วนะ สักครู่ โอเคครับสวัสดีทุกท่านนะครับเข้ามาแล้วก็กดเคาะกันเยอะๆแล้วกันนะครับวันนี้ก็ไลฟ์2บ้านเลยแล้วกันนะครับคนก็ที่เข้ามารับฟังรับชมเนี่ยนะครับก็สามารถตามไปได้ทั้ง2บ้านนะครับผมนะสำหรับ ทาง ช่อง TikTok นะครับผมนะก็ใครเข้ามาก็กดติดตามได้นะครับหรือก็กดเคาะก็ได้นะครับตอนนี้นะ ตอนนี้ก็จะมาไลฟ์ช่อง TikTok เป็นประจำนะครับบ้านฟ้าก็พยายามจะไลฟ์คู่แล้วกันนะครับวันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆแล้วกันนะครับว่าก่อนที่ จะจัดงานไหว้ครูเนี่ยนะครับตอนนี้ก็เริ่มติดไฟมาแล้วนะครับพอดีออสลังเหล็กให้ไฟมานะครับผมนะก็เลยมาติดนะครับผมนะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยแล้วกันนะครับกดเคาะกันเข้ามาเยอะๆแล้วกันนะครับใครที่ชอบใจนะครับก็กดติดตามแล้วกันนะครับยอดถูกใจมากขึ้นสามารถดึงดูดผู้ชมพยายามเข้านะโอเคครับผมนะบอกไม่ มีกำลังใจด้วยนะครับนะมีส่งข้อความนะครับตอนนี้ที่ บ้าน TikTok ก็29วิวแล้วนะครับ29วิวแล้ววันนี้นะครับนะงั่งเป๋อสายเสน่ห์เมืองสยามนะครับโอเคที่ให้หัวใจนะครับใครให้รางวัลได้ของขวัญได้กดให้ของขวัญให้รางวัลแล้วกันนะครับผมนะถ้าเกิดบ้านฟ้าให้ได้กดให้ดาวแล้วกันนะครับผมในวันนี้ก็ไลฟ์ไปคู่กันนะครับ15วิวแล้วนะครับอาจารย์อยู่ที่ไหนครับอยู่ที่อำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีนะครับจับ GPS มาที่สำนักวิมานอสูรนะครับงานไหว้ครู 29 30 มีนาคมนี้นะครับคือเสาร์อาทิตย์หน้านะครับมาเจอกันนะครับสวัสดีสำราญนะครับสวัสดีท่านเลยแล้วกันนะครับที่เข้ามาครับ85แล้วนะครับโอ้โหบ้านนี้ไวมากนะครับผมมาบ้านนี้นะผมจะไลฟ์ประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนะครับเกือบทุกวันนะเกิดไลฟ์นะครับสำหรับ TikTok นะครับก็เข้ามาชมได้นะครับผมนะใครที่ติดตามทางด้านฟ้านะครับก็ให้กดเนี่ยนะครับผมนะพิมพ์คำว่าขุนกวี ศรีสยามนะครับขึ้นเลยนะครับผมนะ ใส่ เขี้ยวอ๋อผมเดี๋ยวค่อยใส่นะครับผมไม่ค่อยได้ใส่เวลาไลฟ์สดนะครับพอดีหนักนิดนึงนะครับผมขนาดประมาณ5นิ้วนะครับ5นิ้วอัพนะครับมีความที่ใหญ่สวัสดี นัทสภาหรือนุสภาอะไรต่างๆนะครับ4นะ สวัสดีครับสวัสดีครับเลยแล้วกันนะครับ133แล้วนะครับสำหรับวันนี้งานไหว้ครูเราก็จะมาถึงแล้วนะครับวันเสาร์อาทิตย์หน้าเราก็จะได้ชมเนี่ยนะครับผมนะบรรยากาศนะครับความสวยสดงดงามนะครับป้าเดี๋ยวไปเอารองเท้าเปิดประตูเนี่ยเราเอารองเท้ามาไว้ข้างหน้าประตูหน่อยเดี๋ยวจะเปิดไปดูบรรยากาศยามค่ำคืนนะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศยามค่ำคืนดีกว่านะครับติดตามทุกช่องค่ะอาจารย์โอเคครับขอบคุณมากครับ นะชิสาต่างๆนะครับวันนี้ไฟใหม่ครับจัดการไฟแบบสวยสดงดงามนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าไฟเราเป็นอย่างไรครับ5นิ้วก็แสนเสือนี่กลัวผีกลัวอ๋อโอเคครับสายใจสายตะวันนะครับขอบคุณมากเลยแล้วกันนะครับผมประมาณ5นิ้วครับผม ใช้5นิ้วทุกเล่มนะครับทุกเล่มนะผมมีทั้งหมดกี่เล่มนะครับ1 2 3 4 5 5เล่มนะครับผมมีประมาณ5เล่มนะครับผมใช้ไซส์นี้หมดเลยนะครับผมนะไซส์ใหญ่นะ เดี๋ยวเปิดประตูนี้ไว้เดี๋ยวเราจะได้ออกนี้ปากเว้ยเดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศรอบนอกแล้วกันนะครับบรรยากาศรอบนอกแล้วกันนะครับที่ไฟสวยๆนะครับขอบคุณดอกกุหลาบนะครับ ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะครับที่มอบให้อยากเป็นลูกศิษย์อาจารย์ครับมาได้เลยครับมาได้เลยนะครับมาได้เลยครับสำหรับผู้ที่อยากเป็นลูกศิษย์นะครับขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะครับน้องเหมียวนะครับเหมียวเหมียวเงานะครับผมนะโอเคป้าเดี๋ยวมึงดูตรงนี้นะครับเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศไฟก่อนนะครับผมชอบให้ดูไฟนะครับผมนะสำหรับบ้านฟ้ารอนิดนึงแล้วกันนะครับบ้านฟ้านะครับเดี๋ยวผมขอพาเฮ้ยเอากล้องในปราบไว้มึงไม่ต้องนี่มือถือกล้องกันปราบ เอาไอชิบหาย มึงไปไหนเนี่ยไอเวนเลยนะเดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวผม พลิกกล้องก่อนนะครับผมนะพลิกกล้องปุ๊บนะครับไปมึงดูถ่ายบ้านถ่ายนี่ หยิบกล้องมาถือกล้องขึ้นมานะครับจะดูก่อนแล้วกันนะครับอันนี้นะเดี๋ยวพาไปนะถือกล้องนี้เองถือกล้องนี้กูถือกล้องนี้เอาไปถือกล้องให้เห็นกูนะเอาขึ้นมา ยกเลยยกเลยปราบเอ้ย แหมมึงนี่ฉลาดละเอียดละออเหลือเกินมึงถ่ายหน้ากูนะปราบนะแหมเดี๋ยวบ้านฟ้าจะน้อยใจนะครับผมนะน้อยใจนะวันนี้กูมี2กล้องแล้วนะ ปราบเห็นด้านหน้าหน่อยนะเว้ยปราบเว้ยนะครับมาหาเห็นด้านหน้านะครับอ๋อเปิดน้ำพุโอเคใช่ไหมเปิดเพิ่งเปิดเหรอเดี๋ยวเรามาดูตอนกลางคืนดีกว่านะครับยามค่ำคืนนะครับอันนี้นะ กลางคืนนะครับถ่ายนะครับอันนี้นะครับก็ไฟค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแต่ตรงนี้ตาจรน่าจะยังไม่ติดนะครับก็เลยแบบสว่างน้อยลงนะครับอันนี้นะ ดูแล้วกันนะครับดูบรรยากาศแล้วกันนะครับความสวยสดงดงามนะครับเรามาได้ครับที่ว่าเตรียมงาน ไหว้ครูนะครับไหว้ครูนะครับอันนี้เป็นหมอกควันครับปราบชี้ตรงหมอกเห็นไหมดูนะครับอันนี้หมอกควันน้ำตกนะครับ ก็รอรับแล้วนะครับตอนนี้เป็นไอนะครับไอนะครับไอนะให้ดู นะครับผมนะดูแล้วกันนะครับผม นะโอเคไหมครับอันนี้ให้ดูแล้วกันครับเดี๋ยวกูถือสองแล้วกันนะดูนะครับอันนี้นะ ถือสองอันนี้คือไอนะครับคือไอนะครับคือไอนะครับผมนะไอหรือว่าควันต่างๆนะครับที่ จัดตอนกลางคืนเนี่ยนะครับ ดูแล้วกันนะครับ ผมนะ เราไล่ดูนะครับไล่ดูก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นองค์ปู่นะครับ ผมนะ ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ ผมประจำสำนักหรือว่ายักษ์นะครับเหล่ายักษ์สีเสนานะครับตอนนี้ไฟครับไฟใหม่เลยครับเรามาดูไฟดีกว่าครับนะกดเคาะอันนี้เยอะแล้วกันนะครับ ดูไฟครับดูไฟนะไฟ ตะจรนะครับเอ้ยตะจรอ๋อยังไม่ได้ปิดครับยังไม่ปิดครับ อันนี้เจ๊มณีครับเปิดไอ้นี่ให้นะครับ อันนี้รถใครไม่รู้กันนะครับ น่าจะรถข้างๆบ้านนะครับ ผม อันนี้ก็จะเป็น ฟูดวงไฟนะครับอาปาบมึงนี่กูแยกประสาทไม่ถูกไอ้ห่าเลย มาดูนี่นะครับ ดูไฟยามค่ำคืนนะครับ ดู ครับที่สว่างไสวนะครับอันนี้นะตอนนี้เขาแยกสองช่องนะครับ แยกสองช่องนะ อันนี้ก็เป็น ปู่ย่านะครับ ตอนนี้ก็มีไฟตรงนี้แล้วนะครับ ติดแล้วนะครับ ติดไฟนะครับ ถ่ายตามกูเนี่ยปราบเว้ยถ่ายเห็นหน้ากูนะปราบนะเดี๋ยวเราถ่ายดูบรรยากาศด้วยนะปราบนะ อันนี้นะครับ แล้วก็มา ตรงนี้ก็เป็นไฟตรงนี้แล้วครับ ไฟก็มาที่ต้นไม้แล้วครับ ผม ไฟเราก็เริ่มลามมาทางต้นไม้แล้วนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับ ออสลังเหล็กแล้วกันนะครับ ผมอันนี้ก็เตรียมงานนะครับที่เราเตรียมงานแต่ว่าไฟนี่คือไฟของเราเองเลยนะครับ ไม่ได้เช่านะครับ ซื้อครับ ซื้อติดถาวรเลยนะครับสำหรับไฟตรงนี้นะครับ ให้ดูนะครับ ไฟบรรยากาศไฟนะครับ บรรยากาศไฟนะครับ ผมนะ ครับ อันนี้บรรยากาศไฟนะครับ ผมนะ ดูบรรยากาศนะครับ ไฟรอบๆนะครับ ที่อำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีนะครับ ที่สำนักวิมานอสูรนะครับ นะที่สำนักวิมานอสูรเลยนะครับอันนี้นะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ดูนะครับ ตอนนี้ไฟเดี๋ยวจะติดอีกนะครับ ตอนนี้ไฟยังไม่จบนะครับ ผมนะ ช่างมันยังไม่จบนะครับ ตอนนี้ไฟยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวดู นะ ปึ๊บนะครับ อันนี้ ดูแล้วนะครับ ไฟ ไฟนะครับ ไฟ ปั๊บ กดคอแล้วกันมึงถือนี่บ้างมึงถือบ้านเฟซบ้างกูถือบ้านนี้บ้างโอเคนะผิดปัดกันนะครับเอาโอเค อันนี้ก็บรรยากาศกลางคืนแล้วนะครับกลางคืนที่ว่าติดไฟใหม่นะครับโชว์ไฟครับโชว์ไฟโชว์แสงไฟครับตอนนี้นะ ดูแสงไฟนะครับสำหรับ แสงไฟทั้งหลายนะครับ ที่เปิดยามค่ำคืนนะครับ สว่างไสวนะครับ สวยสดงดงามนะครับ มาเที่ยวได้ที่อำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีนะครับอันนี้ก็ศาลปู่พญานาคต่างๆนะครับผมนะอันนี้ด้านหน้าก็เป็นไฟเป็นน้ำตกเป็นอะไรต่างๆนะครับ อันนี้น้ำตก แล้วก็ไดไอซ์นะครับ เดี๋ยวให้ชมแล้วกันคุ้มดอกกุหลาบแล้วกันนะครับ ตอนนี้โชว์ไฟสวยๆนะครับโชว์ไฟสวยๆนะครับโชว์ไฟสวยๆนะน้ำตกที่เป็นหมอกควันต่างๆนะครับ ผมนะสำนักวิมานอสูรแห่งนี้นะครับ นะ มากันได้นะครับมาได้ครับกลางคืนก็สวยครับกลางคืนก็เปิดอยู่นะครับเดี๋ยวต้องแก้น้ำตกนิดนึงนะเพราะว่ามันรั่วนะครับ นะรั่วนะครับรั่วนะอ้าวเฮ้ยปราบเว้ย อ้าว มึงแม่ให้ปราบมึงไปทำอะไรนะ โอ้โหนะครับกูว่ากล้องบ้านฟ้าหายไปไหนครับกล้องบ้านฟ้าอยู่นี่เลยนะครับ ผมนะนี่ลูกศิษย์ลูกหาคือกลางคืนจะสวยครับกลางคืนจะสวยมากเลยนะครับ เรามาไหว้ลองคืนได้นะครับ สำหรับสมาชิกที่ จะมาวันไหว้ครูนะครับ อันนี้ก็เป็นหมอกควันต่างๆ ที่ทำไว้นะครับ น้ำตกต่างๆนะครับ ผมนะที่จัดทำไว้นะครับ ให้มันดูร่มเย็นนะครับ น้ำตกใหญ่แล้วก็น้ำตกเล็กมีหมดแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับของผมอันนี้คือ รองเจ้าสำนักนะครับถ้าเปรียบเทียบก็เป็นรองเจ้าอาวาสนะครับอันนี้นะ รองเจ้าอาวาสนะครับหมาเห่านิดนึงนะครับ แล้วเทียบเป็นรองเจ้าอาวาสนะครับ อยู่กับผมมาสักพักแล้วนะครับผมนะ อันนี้เราเข้าไปดูข้างในดีกว่าครับพอดีหมามันเห่าเฮ้ยมันจะเห่าอะไรเนี่ยไอ้ห่าเฮ้ยนะหมาเห่าครับด่าหมานิดนึงครับ แม่ หมามันเห่านะครับผมนะอันนี้ นี่สมาชิกพวกหมาเยอะเหมือนกันแหละนะครับผมอันนี้นะหมามันเต็มไปหมดเลยนะครับที่สำนักเรานะครับอันนี้ก็เป็น นะครับ คนที่มาส่งเด็กนะครับไม่ค่อยได้โชว์เท่าไหร่ นะหน้าตา ไอ้นี่ก็มาไอ้หอยฉ่ำน้ำนะครับมาหาพี่ตอนกลางคืนเหรอครับถ้ามาหาพี่ตอนคืนหนูก็นอนกับหมานะครับนะหอยฉ่ำน้ำนะครับผมนะอันนี้พ่อแก่พ่อปู่นะครับพ่อปู่นะ ฮึบอันนี้พ่อแก่นะครับพ่อแก่ผมสวยนะครับสวยมากเลยนะครับ ตรงนี้สวยครับสวยเลยนะครับถือว่าเด็ดเลยนะครับนะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในดีกว่านะครับเข้าไปด้านในดีกว่านะครับนี้บรรยากาศไฟโดยรอบนะครับในปัจจุบันนี้นะครับเรามีไฟแล้วนะครับเรามีไฟแล้วเราติดเองเลยนะครับไม่ต้องเช่าเขานะครับแล้วเปล่าเสร็จแล้วปิดหมอกควันเลยนะครับตอนนี้หมอกน่าจะเยอะแล้วนะครับเนี่ยตอนนี้จะเป็นหมอกควันนะครับหมอกควันวันงานนะครับหมอกควันวันงานต่างๆนะครับตอนคืนจะมีไอซ์มีอะไรต่างๆแต่จริงไอซ์มันน่าจะมีเยอะกว่านี้อ๋อเยอะแล้วครับเยอะครับดูหมอกควันนะครับ เดี๋ยวตรงนี้จะรื้อทิ้งแล้วนะครับตรงนี้จะรื้อทิ้งแล้วนะ ปราบด้วยมาตั้งนี่ไว้ปราบไว้ เดี๋ยวขอนั่งหน้านั่งนี่ก่อนแล้วกันนะครับไอคนที่ไม่ได้มานานๆแหละนะครับมากันนะครับไอที่ไม่ได้เจอผมนานๆนะครับผมนะก็มากันได้นะครับ เอาไอ้นี่ก็อ๋อไป ปิดน้ำนะครับผมโอเคนะสวยจริงครับลองดูเสียงบ้านฟ้าด้วยนะครับเดี๋ยวขอ พี่กล้องนิดนึงแล้วกันนะครับพี่กล้องนิดนึงนะ ปึ๊บพี่กล้องโอเค ถือไปไล่ไปครับผมนะเอาเสียงเป็นไงบ้างไอ้ปราบดูบ้านฟ้าหน่อยแล้วกันนะเพราะว่ามึงหายไปจากสัญญาณนะครับไม่รู้ว่าบ้านฟ้าเป็นอย่างไรบ้างครับแต่ขออ่านคอมเมนต์ก่อนแล้วกันนะครับส่วนใหญ่ก็จะชมว่าสวยนะครับเนี่ยเขาเรียกวิมานนะครับนี่เขาเรียกว่าสร้างจริงนะครับไม่ใช่ว่า ทำเอาเงินเอาทองนะครับเขาเรียกทำแล้วสร้างนะครับสั่งแล้วทำแล้วทำนะครับผมนะนี่นะเดี๋ยวขอให้เห็นชัดๆก่อนนะครับเดี๋ยวคนจะหาว่าท่านลำนะครับผมเนี่ยไม่เข้าใจเฮ้ยท่านลำนะครับแม่ สวยครับโอเคสวยค่ะไม่ได้ไปหานานที่มาอยู่ตรงไหนครับผมนะก็อยู่ใกล้ๆที่เดิมแหละนะครับอยู่ใกล้ที่เดิมนะครับมาได้ครับมาดูได้นะครับที่สำนักผมนะครับก็ในระยะเวลาในการสร้างก็2 ปีนะครับ2 ปีในการทำที่ตรงนี้ให้มันพัฒนาขึ้นมาขนาดนี้นะครับผมนะว่าผมย้ายไปจากที่เดิมเพราะว่ามันคับแคบนะครับ สวยเหมือนหนูเลยครับเอาโหสวยเหมือนหนูเลยนะครับน้องจุ๋มๆนะครับผมนะโอเคครับสวยเหมือนหนูก็ได้นะเอาอ่านคอมเมนต์ก่อนแล้วกันนะครับปูเปรี้ยวนะครับโอเคประยูนนะศักดาเลิกงามนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีสำราญนะครับดังไหมปราบ ไม่ดังก็ตัดเลยก็ได้นะ ซ่าครับหิงสานะครับผมนะโอเคแชร์มากขึ้น5 นิ้วก็100,000โอเคนี่อ่านนี่นะครับดังไหมเปล่าเว้ย กราบนะครับอหิงสาสำราญนะครับศักดาเลิกงามประยูนพุ่มเพชรนะครับแล้วก็คุณเนตรนะครับปูเปรี้ยวรักๆไม่ยอมเปลี่ยนแปลงนะครับอลังการมากครับคืออ่านยากเลยนะชลิสานะ สถานที่กว้างมากกว้างครับ15 ไร่ครับกว้างครับผมนะแล้วก็ น้องพลาวออนไลน์นะครับธนพรเจ้าวันเรานะครับเจ้าวันเรานะให้ของขวัญกันบ้างแล้วกันครับรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงแต้มสีขาวนะครับออกไฟสวยครับหอยฉ่ำนะครับผมนั่นเรียกหอยฉ่ำแล้วกันนะครับผมนะแล้วก็สาธุอาจารย์ยังหล่อเหมือนเดิมครับโอ้ขอบคุณมากเลยที่ชมว่าหล่อแล้วกันนะครับตอนนี้เริ่มบวมแล้วนะครับผมไม่ค่อยหล่ออะไรแล้ว สวัสดีน้องนะ ภาคกมลอะไรเนี่ยครับอ่านยากนะครับแล้วก็ ดึกๆอ่านก่อนนะครับสวยจริงโอเคครับดิวนะครับขออ่านข้อความสักครู่ก่อนแล้วกันนะครับสวยเหมือนหนูอ่านไปแล้วนะครับสวยเหมือนหนูนะขอดูสักครู่ก่อนแล้วกันนะครับผมนะเอาจานนี้ครับชีวิตให้พรนะอ่านก่อนคอมเมนต์นะครับมิวข้ามค่ะมิวข้ามชบาครับพี่ต้อยคนเดิมนะขออนุญาตเข้าชมได้ไหมครับอาจารย์มาได้ครับมาชมได้เลยนะพี่ต้อยคนเดิมนะเข้ามาที่สำนักได้เลยนะครับผมสวยค่ะโอเคครับดาวคิดถึงเสมออาร์มนะครับคิดถึงเสมอ คอนอีอะไรนะพญานาคเหมือนจริงมากครับเหมือนอยู่แล้วครับผมนะ ไปนอนกับหมาได้ครับน้องครับน้องไปนอนกับหมาเลยแล้วกันนะครับอันนี้แหละครับคือ ขอบคุณสำหรับดาวนะครับน้องหญิงเรานะครับขอบคุณนะครับผมนะอันนี้นะครับที่ว่าสำนักวิมานอสูรของผมแห่งนี้นะครับที่ผมได้จัดสร้างมานะครับงานไหว้ครูมารวมตัวกันเยอะๆแล้วกันนะครับมีคนให้รางวัลอีกนะครับผมใครเอ่ยอ๋อหญิงกันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ นะครับออกให้เหมือนเดิมนะครับยังมีเหมือนเดิมนะครับผมนะต่อ สวัสดีครับ สุริยานะครับสุริยานะครับอันนี้แหละนะครับเราเตรียมพร้อมงานไหว้ครูเราแล้วนะครับผมนะก็คือหมอผีนะใครๆมันก็มองภาพผมเป็นหมอผีนะครับแต่ว่าเป็นหมอผีที่ทำและเป็นหมอผีที่สร้างนะครับเป็นหมอผีที่ศรัทธาในองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับผมนะเป็นหมอผีที่ไม่ได้ซ้ำเติมคนที่เดือดร้อนนะครับสำหรับคนยากคนจนแล้วกันนะครับผมนะก็ยังมีคุณธรรมนะครับอยู่บ้างแล้วกันนะครับศรัทธาครับอาจารย์เลยครับโจ๊กนะครับหรือโจ้เนี่ยนะชื่อรักชาติหมอผีใจดีครับโอเคจุ๋มๆนะครับหมอผีใจดีและสวัสดีชินนานะครับผมนะ และหมอผีที่โอ้โหหมอผีที่หล่อด้วยนะไอ้กูแก่แล้วนะครับถ้าหล่อก็ดีนะครับผมนะจะได้หาเมียเพิ่มได้ครับตอนนี้นะครับนะหาไม่ได้แล้วความแก่นะโอเคสวัสดีครับหมอผีสวัสดีครับสวัสดีนครศรีธรรมราชนะครับสวัสดีทุกท่านเลยแล้วกันนะครับผมไอ้ปราบตัดบ้านฟ้าออกเลยก็ได้ก่อนก็ได้นะโอเคไลฟ์ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะบ้านฟ้านะเดี๋ยวเรามาไลฟ์บ้านนี้ดีกว่าเพราะผมอ่านคอมเมนต์ด้านนี้บ้านนี้นะครับ